เอาสวัสดี Facebook ครับผมก็อันนี้ตามที่ไลฟ์สดครับเราอยู่ที่บ้านมะนาวหวาน เดี๋ยวจะ ได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวมันมีฝนแล้วเมฆฝนมาแล้วแล้วก็ แสงของการถ่ายรูปก็ไม่มีไม่ค่อยมีเท่าไหร่แฟลชไม่ได้เอามาแล้วเอามาถ่ายธรรมดา ถ่ายรูปเล่นๆกันชิวๆกันเดี๋ยว น่าจะโอเคเพราะเดี๋ยวไอ้ ตรงเนี้ยจุดกลางเต็นท์ที่เรามากางกันบ่อยๆอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอหมดเพราะตอนนี้เขาปิดป้ายขาวหมดแล้วเราลงมาไม่ได้เราไม่อยากพาทีมงานมาแม่งมาทีแบบ ยี่สิบสามสิบคนครับแล้วนี้เราจะมีปัญหาเรื่องกับพื้นที่เขา จะมีปัญหากันเราเปล่าก็เลยเดี๋ยว เดี๋ยวเราให้เขายกเลิกไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะจะพามา meeting ไอพามาสังสรรค์กันครับรอบดึกรอบดึกอ่าโอเคที่นี่บ้านมะนาวหวานครับก็ มีกองพลอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้เพื่อนแต่อยู่ฝากขังอยู่ครับ เดี๋ยวเพื่อนแต่หลุดมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเต็มที่ครับมะนาวหวานที่บ้านบ้านเก่าเรา ก็มารีพามารีวิวครับเอาที่นี่ตรงข้ามกับเผาพระครับผม บ้านมะนาวหวานครับ